สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่าน ข่าวดีของราศีกันย์สำหรับเดือนพฤษภาคมนี้ก็คือท่านกำลังจะหลุดพ้นจากความกดดันทั้งหลาย และความสำเร็จทั้งหลายจะค่อยปรากฏให้ท่านเห็นอยู่ในช่วงนี้เช่นกัน ในขณะที่ดวงดาวทั้งหลายที่อยู่ในภพมรณะกำลังทยอยเคลื่อนตัวออกจากตำแหน่งของราศีเมษ และหากท่านพบว่าการงานยังไม่ไหลลื่นชีวิตยังติดขัดอยู่ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะราศีกันย์อาจต้องรอจังหวะที่ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเสียก่อนอีกทั้งการเคลื่อนตัวอย่างช้าๆของดาวพุธก็อาจกินเวลาถึงสามสัปดาห์ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์ทั้งหลาย หากท่านต้องเหน็ดเหนื่อยกับการงานที่ยังไม่ลงตัว ก็ขอให้ท่านกัดฟันอดทนไปก่อนนะครับ เพราะจะอย่างไรราศีกันย์ก็กำลังจะกลับมาอยู่ในจุดที่ท่านสามารถพลิกฟื้น ชีวิตจะทะยานไปข้างหน้าได้อีกในไม่ช้านี้ ปฏิเสธไม่ได้ว่าบางสิ่งบางอย่างของท่านอาจต้องการเวลา และหากต้องลงนามหรือเซ็นเอกสารที่เกี่ยวกับงานใหญ่งานสำคัญท่านควรเลื่อนไปก่อนจะเป็นการดี รอให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางก็ยังไม่สาย ให้เวลากับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรมาอยู่ในเรือนการงานในช่วงกลางเดือนก่อนนะครับ แล้วท่านจะพบว่าหลายสิ่งหลายอย่างผ่อนคลายมากขึ้น ท่านจะมองเห็นช่องทาง จะมีลู่ทางแก้ไขปัญหา อีกทั้งจะได้การยอมรับมีความไว้วางใจจากลูกค้า หากท่านค้าขายทางออนไลน์ และในเวลาไล่เลี่ยกันนี้โชคลาภกับความสำเร็จก็จะเด่นชัดขึ้นเมื่อดาวอังคารย้ายเข้าสู่ภพลาภะ เจ้าชะตาจะได้โชคจากความมานะขยันอดทน จากเพื่อนพ้องรอบข้าง และจากสังคมเปิดโอกาสให้ได้โชค แม้แต่การเดินทางของท่านเองก็ล้วนมีโชครออยู่ข้างหน้า มาถึงช่วงกลางเดือนเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายออกจากมรณะกับดวงชะตาอีกด้วย นี่เป็นสัญญาณดีที่บอกให้รู้ว่าความกดดันทั้งหลายจะหายไป ปัญหาเก่าๆที่สะสมมาตั้งแต่เดือนที่แล้วจะเบาบางลงแม้ความเจ็บป่วยก็จะหายไปในช่วงเวลานี้ หลายท่านอาจมีโอกาสได้เดินทาง ทั้งการพักผ่อนและการเดินทางที่เกี่ยวกับการงานอีกด้วย แต่ที่สำคัญที่สุดของท่านก็คือในช่วงปลายเดือนที่คาบเกี่ยวไปถึงเดือนมิถุนายนนี้ เมื่อดาวพุธดาวประจำตัวของกันได้ออกจากมรณะ นี่เป็นเวลาที่ชะตาชีวิตไม่มีวิกฤตชีวิตจะพ้นเคราะห์ ท่านจะมีความสำเร็จในสิ่งที่ตนทำ จะมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องไปอีกท่านที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง ทำการค้าออนไลน์ หรือทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ รวมไปถึงธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพก็ล้วนมีผลดี จะมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หากท่านคาดหวังกับการเปลี่ยนงานเพื่อเลื่อนตำแหน่ง ก็จะสมหวังและจะก้าวหน้า อีกทั้งดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านได้ย้ายเข้าสู่เรือนการงานอีกด้วย นี่หมายถึงเงินพิเศษ เงินปันผล เงินโบนัสจะมีเข้ามา รวมไปถึงการทำอาชีพเสริมของชาวราศีกันย์ก็เป็นเงินพิเศษที่มีเข้ามามากเช่นกัน ส่วนท่านที่ทำกิจการทำธุรกิจเองก็ไม่น้อยหน้าไปกว่ากัน เพราะท่านจะมียอดขายที่มีรายได้มากขึ้นถึงสองเท่า และท่านที่ชอบการเสี่ยงโชคกับตัวเลขนั้น ราศีกันย์มีลาภลอยจากตัวเลขที่เกี่ยวกับอายุ หรือเป็นเบอร์ของห้องโรงพยาบาลที่ท่านไปเยี่ยมคนไข้ ตัวเลขเหล่านี้จะให้โชคกับท่าน และสุดท้ายก็คือเรื่องสุขภาพกับความรักที่อาจมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง ให้ท่านหลีกเลี่ยงคำพูดวาจาที่อาจยั่วโทสะกันนะครับ ส่วนความเจ็บป่วยของราศีกันย์นั้นจะไม่เกิดกับตัวท่านเอง แต่จะไปเกิดกับคนที่ท่านรักมากกว่าแต่โชคดีที่จะไม่หนักหนาเกินกว่าเยียวยาได้ เพราะจะเป็นเพียงความเจ็บป่วยเล็กน้อยแบบฉับพลันเท่านั้น และสุดท้ายก็คือท่านที่เคร่งครัดกับวันสะดวกดูฤกษ์งามยามดีของเดือนพฤษภาคมนี้ ให้ท่านหลีกเลี่ยงวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบสาม สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด นะครับ วันอื่นๆนอกเหนือไปจากนี้สามารถทำได้ เพราะเป็นวันดีมีความสะดวก ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม